สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมากับ cookie นะคะอัลมอนด์ ลอนดอน คุกกี้ค่ะ นี่นะคะนี่เป็น cookie อัลมอนด์เต็มเม็ดเลยนะคะ เคลือบช็อกโกแลตกรุบกรอบนะคะ แล้วก็สอดไส้อัลมอนด์เต็มเต็มเม็ดเลยนะคะทำไม่ยากค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe ถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลจะใช้อัลมอนด์ เมล็ดนะคะที่ไม่มีเปลือกนะคะที่ลอกเปลือกเอาไปปั่นเป็นแป้งอัลมอนด์นะคะใครไม่มีอัลมอนด์เมล็ดสามารถใช้ อัลมอนด์แผ่นก็ได้นะคะหรืออัลมอนด์ที่เป็นไม้ขีดหรืออัลมอนด์เล็กๆก็ได้หรือจะใช้แป้งอัลมอนด์เลยก็ได้นะคะ เปิ้ลอยากให้มี texture ด้วยนะคะเปิ้ลก็เลยปั่นเองใครจะใช้แป้งอัลมอนด์ก็ได้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นพักเอาไว้ค่ะในอ่างผสมนะคะเปิ้ลใช้เนยจืดนะคะใครมีเนยเค็มตัดเกลือออกนะคะเนยจืดเกลือเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง เปิ้ลใส่น้ำตาลวานิลานะคะจะได้หอมๆ หนึ่งซองค่ะใครใช้น้ำตาลวานิลาตัดน้ำตาลออกจากสูตรด้วยนะคะเดี๋ยวหวานแหลมนะ โอเคเปิ้ลจะตีเนยนะคะนี่จะเห็นว่านี่เนยเย็นแต่ว่ายังนิ่มนะคะนิ่มแต่เย็นนะตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อความหอมสองขั้นเปิ้ลจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยนะคะกลิ่นวานิลาของเปิ้ลเป็นแบบเข้มข้นนะคะเปิ้ลใส่นิดเดียวนะใคร ใช้แบบธรรมดาก็ประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่แค่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นนะคะไข่แดงหนึ่งฟองค่ะ ไข่แดงเปิ้ลใช้เบอร์หนึ่งนะคะ โอเคตีแค่พอเข้ากันจากนั้นนะคะแป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะเปิ้ลร่อนมาแล้วนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ นมผงค่ะใครไม่มีนมผงใช้คอฟฟี่เมทหรือตัดออกนะคะ มีผลต่อรสชาติเล็กน้อย แป้งอัลมอนด์ค่ะหรืออัลมอนด์ป่นละเอียด จากนั้นตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนวดด้วยมือนะคะเล็กน้อยให้เขาเข้ากัน ใช้พยางนะคะตะล่อม นะคะ จะเห็นนี่เขาเป็นเนื้อคล้ายๆทรายๆนะคะ ทำง่ายใช่ไหมคะ ใครไม่มีเครื่องตีก็สามารถใช้ตะกร้อมือได้นะคะ แต่ว่าเนยจะต้องนิ่มๆนิดนึง นะ จะได้ตีเข้าง่ายๆด้วยตะกร้อมือ นะคะ จากนั้นใช้มือค่ะ นวดนะคะให้เขาเข้ากัน นวดง่ายค่ะ ไม่ได้ติดมือไม่เลอะเทอะ นะคะ หรือใครจะนวดตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะคะ นวดส่วนผสมไปเลยก็ได้นะคะ ตั้งแต่แรก ถ้าสำหรับคนไม่มีเครื่องตี เนียนดีแล้วนะคะ นี่นวดกดนวดกด ดูว่าแป้งเนียน แบบนี้นะคะ เนื้อแป้งนี่จะแบบนี้นิ่มๆ ไม่ติดมือ นะคะ นวลมือดี นะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามา ปั้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งแป้งนะคะ เปิ้ล แรปเอาไว้นะคะ จะได้ไม่เลอะ เราจะชั่งก้อนละประมาณเจ็ดกรัมนะคะ เจ็ดแปด กรัม ฮะ แปดกรัมได้ เจ็ดกรัมได้นะคะ เจ็ดกรัม แปดกรัมนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ ใหญ่หน่อยก็แปดกรัม เล็กหน่อยก็เจ็ดกรัมนะคะ โอเค เปิ้ลปั้นก้อนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้น ใส่อัลมอนด์นะคะเปิ้ลอบถาดดำนะ เปิ้ลไม่เคยใช้ถาดขาวนะคะ ทุกคลิปถาดดำ เพราะที่บ้านมีแต่ถาดดำ เปิ้ลใช้อัลมอนด์ที่อบมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค เปิ้ลเทอัลมอนด์ใส่ชาม จานเอาไว้ นะคะ เล็กๆแบบนี้ อ่ะ กดให้แน่นๆนะคะ นะ วางอัลมอนด์ไปนะคะ ห่อค่ะ กดให้แน่นๆนะคะ อย่าให้มีช่องว่างระหว่างอัลมอนด์กับตัวแป้งนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาอบเนี่ยแป้งจะแตก ได้แบบนี้นะคะ วางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะ ตอนนี้เปิ้ลก็ปั้นใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือประมาณเกือบสิบชิ้นนะคะ ตอนนี้ค่อยไปวอร์มเตานะคะ เพราะว่าเราใช้เวลาในการปั้นนะคะ นะ ปั้นใกล้เสร็จแล้วค่อยไปวอร์มเตา ตอนนี้เปิ้ลเริ่มวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวปั้นเสร็จจะได้อบเลย ส่วนใคร ถ้าเนยละลายนะคะ เอาแช่เย็นสักสิบนาทีนะคะ แต่สูตรนี้เนยน้อยนะคะ ไม่ไม่ละลายแน่นอน นะ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนมากๆก็อาจจะละลายได้นะคะ เปิ้ลคุมพลาสติกทั้งตัวแป้งแล้วก็ตัวที่ปั้นแล้วนะคะ จะได้ไม่แห้งนะหน้าเขาจะได้ไม่แห้งนะคะ ปั้นปั้นเสร็จหมดแล้วนะคะได้ห้าสิบหกเอ้ยห้าสิบแปด ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ หอมมากๆนี่ เดี๋ยวเรารอให้ cookie เย็นนะคะ สนิทแล้วค่อยเคลือบจะให้ดูมีบางชิ้นที่แบบ อ่ะนี่เป็นอบถาดดำนะ ก้นก็ไม่ค่อยได้ดำนะคะนะอ่านี่จะมีเห็นว่าเขามีแตกนะคะ ที่เขาแตกเพราะว่าเราปิดอัลมอนด์ไม่แน่นนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แตกนะคะ ก็เนียนๆสวยดีนะคะ ระหว่างที่เรารอ cookie เย็นตัวนะคะเปิ้ลมีหม้อนะคะ ใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ วางชามซ้อนลงไปนะคะแล้ววันนี้เปิ้ลใช้เป็นช็อกโกแลตเหรียญของพักมายานะคะ เป็นช็อกแท้นะ ใครจะใช้ช็อกไม่แท้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าใช้ช็อกแท้ก็จะอร่อยกว่า ที่ตุรกีเนี่ยเอ่อ compound หาซื้อยากมากนะคะ แล้วก็แพงแพงกว่าช็อกโกแลตแท้ เพราะฉะนั้น ทำไมจะต้องใช้ของปลอม <laughs> นะคะนะ compound แพงกว่าช็อกโกแลตแท้ค่ะที่นี่อ่ะช็อกโกแลตเปิ้ลไม่พอนะเปิ้ลมีช็อกโกแลตเก่าอยู่ ก็เป็นช็อกแท้เหมือนกันต้องใส่ลงไป นะคะเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปตั้งไฟอ่อนๆให้ช็อกโกแลตละลายนะคะเปิ้ลใช้ช็อกโกแลตทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสองร้อยกรัมนะคะเปิ้ลยกมาทั้งหม้อเลยนะคะน้ำร้อนนะข้างล่างเป็นน้ำเดือดนะคะเพราะว่าที่บ้านเปิ้ลอากาศเย็นนะคะถ้า ไม่เอาไว้รองแบบนี้แล้วช็อกโกแลตเขาจะแข็งตัวไวมากนะคะเราหยิบ cookie ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะจุ่ม จุ่มไปเลย นะคะใส่ที่ละหลายๆอันก็ได้นะคะจากนั้นเคลือบให้ทั่วนะคะแล้วเราก็หยิบขึ้นค่ะ มาวางบน ถาดอบแบบนี้นะคะเดี๋ยวเลื่อนให้ดู นี่นะคะจากนั้นแต่งหน้าค่ะ นะคะเปิ้ลเคลือบเปิ้ลจุ่มเคลือบถ้าเราเอาใส่กระทงเลยเนี่ยจะเห็นว่านี่เขาเลอะกระทงเขาเลอะเทอะนะคะ แล้วจุ่ม วางแต่งหน้าก่อนแล้วใส่กระทงทีหลังก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะช็อกโกแลตเซ็ตตัวดีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาใส่กระทงกันเปิ้ลหยิบเป็นชิ้นนะคะนี่เป็นกระทงแบบนี้นะคะ วางเรียงลงไปในกระทงแบบนี้นะคะกระทงจะไม่เลอะเทอะนะคะเวลาเราใส่ถ้าเราชุบเสร็จแล้วใส่เลยเนี่ยกระทงจะเลอะเทอะช็อกโกแลตนะคะกระทงเปิ้ลอาจจะใหญ่ไปหน่อยนึงนะคะเพราะว่าไซส์อาจจะไม่เท่ากับของที่ไทยนะคะก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเรียงใส่กระทงเลยนะคะ ถ้าใครใช้ช็อกแท้เหมือนของเปิ้ลนะคะ จะต้องแช่เย็นตลอดนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นช็อกจะละลาย แต่ถ้าใครจะทำขายก็อาจจะพิจารณาใส่ใช้เป็นช็อกเอ่อ compound ก็ได้นะคะ แต่ว่า compound บอกเลยว่าอร่อยสู้ช็อกโกแลตแท้ไม่ได้ค่ะ นะอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ